เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา รับแจ้งเหตุมีคนใช้อาวุธมีดทำร้ายตัวเอง ได้รับบาดเจ็บ โดยเหตุเกิดที่บ้านพักภายในซอยชัยพรวิถี ยี่สิบห้า หมู่หนึ่ง ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งจึงประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หนองปรือ และกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา ร่วมเดินทางไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุเป็นบ้านพักปลูกสร้างบนที่ดินให้เช่า พบผู้บาดเจ็บเป็นหญิง ทราบชื่อคือนางสาวจิรภาโตแก้ว อายุ สี่สิบเอ็ด ปี ได้รับบาดเจ็บที่แขนด้านซ้าย มีเลือดไหลสาดกระเซ็นไปทั่วพื้น และยังพบข้าวของ จานอาหารกระจัดกระจาย ผู้บาดเจ็บยังอยู่ในอาการโวยวาย ร้องไห้ ไม่ยอมให้เข้าช่วยเหลือ กระทั่งเจ้าหน้าที่และญาติ คือแม่และน้องชาย มาช่วยกันเกลี้ยกล่อมจนกระทั่งยินยอมให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนเคลื่อนย้ายนำส่งโรงพยาบาลบางละมุง สอบถามแม่ของผู้บาดเจ็บทราบว่านางสาวจิรภามีความเครียดรุมเร้า เป็นคนไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ และไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ก่อนเกิดเหตุได้ทะเลาะมีปากเสียงกันในครอบครัว แต่ก็ไม่คาดคิดว่าลูกสาวจะใช้อาวุธมีดทำร้ายตนเองเช่นนี้ หลังเกิดเหตุตั้งสติได้จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือดังกล่าว